กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ลักษณะของคนดี การหาคนดีมีศีลธรรมะในใจ หายากยิ่งกว่าหาเพชรนิลจินดา คนดีเพียงหนึ่งคน มีค่ามากกว่าคนเป็นล้านๆ เพราะคนดีสามารถทำความร่มเย็นและทำประโยชน์ให้กับชาวโลกได้ เช่น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสาวกทั้งหลายของพระองค์ คนดีแต่ละคนนั้นมีคุณค่ามากกว่าเงินเป็นกายกอง แม้จะจนก็ยอม ขอแต่ให้ตัวนั้นเป็นคนดี ในโลกมีความสุข แต่คนที่โง่มักจะชอบทรัพย์สมบัติเงินทอง ขอแต่ให้ได้ทรัพย์สมบัตินั้นๆ แม้แต่ตัวเองจะชั่วช้าแสนโสมมเพียงใดก็ไม่สนใจ คนดีคนชั่วผิดกันอย่างนี้แล ใครที่มีหูมีตาก็แก้ไขเสียใหม่ อย่าให้สายเกินแก้ ดังนั้นสัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมาต่างกันทั้งภพรูปร่าง ลักษณะนิสัย ดีชั่ว ความสุข ความทุกข์ เพราะกฎแห่งกรรมที่ตัวตนนั้นทำขึ้นมาเอง คนเรามีดีอยู่กับตัว ก็ปฏิบัติเอา ทำเอา อย่าสำคัญเอาว่าตัวเองเก่งกาจ สามารถรอบรู้จนถึงกับสร้างความชั่ว ทับถมตนเองจนไม่สามารถแก้ไขได้ เมื่อมีผู้มาเตือนสติ ควรยึดมาเป็นธรรมะคำสอนจะได้อยู่ในขอบเขต เป็นคนมีเหตุมีผล ไม่ทำตามความอยากก็จะประสบผลสำเร็จ ก็คือเกิดความสุขขึ้นในปัจจุบัน ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเจ้าของเงินล้าน ความมั่งมีสีสุขไม่บังเกิดแก่ผู้ทุจริต พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่สร้างกรรมไว้ ผลกรรมนั้นย่อมตกอยู่กับลูกหลานรุ่นหลังให้มีอันเป็นไป ผู้ที่ทุจริตเบียดเบียนคนอื่น คดโกงคนอื่น จะหาความสุขความเจริญมิได้เลย ข้อมูลบางส่วนจากขันธวิมุตติสมังคีธรรมะของหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมะของสัตบุรุษอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้เป็นผู้มีศรัทธา มีหิริ มีโอตตัปปะ มีสุตะคือการฟังมาก มีความเพียรปรารภแล้ว มีสติตั้งมั่น มีปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลสัตบุรุษนั้นชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมะของสัตบุรุษ ลักษณะของคนดีคือสัตบุรุษในความเป็นจริง ไม่มีคน ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล มีแต่ธรรมะที่เป็นไป เพราะฉะนั้นคนดีก็คือลักษณะของจิตที่ดี คือกุศลจิต จิตที่ดีเกิดขึ้นในขณะนั้นก็คือเรียกว่า คนดีได้ ในขณะที่จิตที่ดีประการใดประการหนึ่งเกิดขึ้น คนดีในลักษณะของพระไตรปิฎก ก็แสดงไว้หลายระดับด้วยกัน ทั้งคนดีเพราะมีกุศลธรรมเกิดขึ้นคือเป็นผู้ที่มีคุณธรรม คือมีศรัทธา มีศีล สุตตะการฟัง จาคะการสละ และมีปัญญา ซึ่งการเป็นผู้มีปัญญามีความเห็นถูกที่มีสัมมาทิฏฐิ เมื่อมีความเห็นถูก การคิดก็ถูกต้องด้วย คิดดี การกระทำทางกายวาจาก็ดีตามไปด้วย จึงได้ชื่อว่าเป็นคนดี เพราะมีปัญญาอันเกิดมาจากความเข้าใจของพระธรรมะ เป็นคนดีด้วยปัญญา แต่อย่างไรก็ดี หากยังมีกิเลสอยู่ ก็ยังมีอกุศลจิตมีกิเลสเกิดขึ้น ขณะนั้นก็ชื่อได้ว่าไม่ดี ดังนั้น บุคคลที่ดีพร้อม คือไม่มีความไม่ดีเลย เป็นคนดีโดยสมบูรณ์ก็คือ เป็นผู้ที่ไม่มีกิเลส จึงได้ชื่อว่าเป็นคนดี คือไม่มีกิเลสที่ทำให้เป็นคนไม่ดี เกิดมีจิตที่ไม่ดี นั่นก็คือพระอรหันต์ที่ดับกิเลสหมดสิ้นแล้ว และความดีจิตที่ดีของแม้ผู้ที่ดับกิเลสแล้ว จะดียิ่งขึ้นไปอีก ที่เป็นคนดีบุคคลที่ดีสูงสุดประเสริฐสูงสุดก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระองค์เป็นบุคคลที่ดีสูงสุดด้วย เพราะมีปัญญาสูงสุดและดับกิเลสได้หมดสิ้นด้วย การเป็นคนดี ดีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ตราบเท่าที่ยังมีกิเลส และการจะเป็นคนดีเพิ่มขึ้นนั้น ก็ด้วยปัญญาที่เจริญขึ้น ให้พิจารณาว่าเป็นคนดีพร้อมๆกับการศึกษาพระธรรม ย่อมจะทำให้ถึงความเป็นคนดีจริงๆ ดีเพราะมีปัญญา และละกิเลสได้ในที่สุด สัตบุรุษคนดี เพราะประกอบด้วยคุณความดี อันหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสาวกของพระตถาคตเจ้า พึงทราบว่าสัตบุรุษในคำว่า สัปปุริสานี้จริงอยู่ พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้นเหล่านั้น ชื่อว่าโสภณบุรุษ เพราะประกอบไปด้วยคุณอันเป็นโลกุตระ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าสัตบุรุษ อีกอย่างหนึ่ง สัตบุรุษเหล่านั้นทั้งหมดท่านกล่าวแยกออกเป็นสองพวก จริงอยู่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายก็ดี พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระพุทธสาวกก็ดี เป็นทั้งพระอริยะและสัตบุรุษ สมดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า บุคคลใดเป็นนักปราชญ์ผู้กตัญญูกตเวที เป็นกัลยาณมิตร มีความภักดีมั่นกระทำการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยความเต็มใจ บัณฑิตทั้งหลาย ผู้เช่นนั้นเรียกว่าสัตบุรุษดังนี้ ทุกชีวิตเป็นการเกิดขึ้นของสภาวะธรรมะ คือจิต สภาวะธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งแห่งอารมณ์ต่างๆ เจตสิกคือสภาวะธรรมะที่เกิดร่วมกับจิต และรูป คือสภาวะธรรมะที่ไม่รู้อะไร ซึ่งไม่มีใครจะสามารถยับยั้งได้เลยในชีวิตประจำวัน ก็จะเห็นได้ว่ากิเลสหรืออกุศลธรรม เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ของกิเลสและอกุศลธรรมนั้นๆ อยู่ตลอดเวลาที่วิบากจิต หรือกุศลจิตไม่เกิดขึ้น นี่คือความจริง แสดงให้เห็นเลยว่าปุถุชนมักจะตกไปจากกุศลจริงๆ ขณะใดที่กุศลจิตไม่เกิด ขณะนั้นกิเลสระดับขั้นต่างๆ เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ ขณะที่จิตเป็นกุศลเท่านั้น ซึ่งขั้นกิเลสในชีวิตประจำวัน ชั่วครั้งชั่วขณะ ถ้าจะกล่าวก็คือขณะที่เป็นไปในทาน เป็นไปในศีล เป็นไปในความสงบของจิต หรือเป็นไปในการอบรมเจริญปัญญา ซึ่งเกิดน้อยมากในชีวิตประจำวัน เพราะสภาพธรรมะฝ่ายดี คือจิตและโสภณเจตสิกประการต่างๆเกิดขึ้น ก็ทำให้กิจหน้าที่จึงมีการเรียกว่าเป็นดี ตามความเป็นไปของสภาวะธรรมะนั่นเอง บุคคลที่ได้สะสมความคิดถูก ความเห็นถูก ความเข้าใจสภาพธรรมะอย่างถูกต้อง บุคคลนั้นจะคิดไม่ดีไม่เป็น คิดใส่ร้ายคนอื่นไม่เป็น คิดประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นไม่เป็น แต่จะคิดในทางที่ดี ที่ถูกที่ควร คิดที่จะมีเมตตาเห็นใจคนอื่น ซึ่งเป็นผู้ที่มีกิเลสด้วยกัน คิดเกื้อกูลกันและกัน และเห็นใครทำดีก็ชื่นชมสรรเสริญเป็นต้น นี่คือความประพฤติเป็นไปของคนดี และที่จะดีจริงๆ ประเสริฐจริงๆ ก็ต้องมีปัญญา มีความเข้าใจถูกเห็นถูก ซึ่งจะนำไปสู่ความดีทั้งหลายทั้งปวงอย่างแท้จริง แต่ไม่ได้สะสมเหตุที่ดีมา ไม่เห็นประโยชน์ของกุศลธรรม ก็จะคิดในทางตรงกันข้าม คิดในทางที่เป็นอกุศล ซึ่งขณะนั้นก็จะเบียดเบียนทำร้ายตนเองนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ควรเลยที่จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะของคนดีก็คือ ซื่อสัตย์สุจริต มีศีลห้า มีน้ำใจเสียสละ ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า บุคคลที่ได้สะสมความคิดถูก ความเห็นถูก ความเข้าใจถูก สภาพธรรมะอย่างถูกต้อง บุคคลนั้นจะคิดไม่ดีไม่เป็น คิดใส่ร้ายคนอื่นไม่เป็น คิดประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นไม่เป็น แต่จะคิดในทางที่ดีที่ถูกที่ควร คิดที่จะมีเมตตาเห็นใจคนอื่นซึ่งเป็นผู้ที่มีกิเลสด้วยกัน คิดเกื้อกูลกันและกัน และเห็นใครทำดีก็ชื่นชมสรรเสริญเป็นต้น ที่จะดีจริงๆประเสริฐจริงๆก็ต้องมีปัญญาด้วย มีความเข้าใจถูกเห็นถูก ซึ่งจะนำไปสู่ความดีทั้งหลายทั้งปวงอย่างแท้จริง การได้ฟังธรรมะ พิจารณาเพื่อศึกษาธรรมะนั้นๆ เพื่อสะสมความเห็นถูก รู้ถูก และเข้าใจถูก ตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นหนทางสู่การเป็นคนดีด้วยปัญญา ขณะที่บุคคลยังอยู่ในขั้นของการขัดเกลากิเลส เมื่อวานได้ทำอะไรไปบ้างในทางด้านความดี เช่นมีการฟังธรรมะจนเกิดความเข้าใจในเรื่องที่ได้ฟังนั้นๆ มีการรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนแค่ไหน มีมโนทุจริตบ้างหรือไม่ ถึงแม้เรื่องเมื่อวานจะหมดไปแล้วก็ตาม แต่ถ้าเป็นผู้มีปัญญานั้น มักจะพิจารณาหาเหตุผลตามความเป็นจริง ก็จะช่วยการเจริญกุศล สร้างความดีในวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน เพื่อที่จะให้เป็นคนดียิ่งยิ่งขึ้นไป จนในที่สุดก็เกิดความเข้าใจว่า คนดีก็คือ มีจิตเจตสิกและรูปเท่านั้น นี่คือส่วนหนึ่งของคนที่มีลักษณะเป็นคนที่ดี การที่จะรู้ว่าใครเป็นคนดีนั้น ก็ต้องดูลักษณะของสัตบุรุษ หรือสัปปุริสธรรม7ประการ ประกอบไปด้วย มีศรัทธา มีหิริ มีโอตปะ มีพาหุสัจจะ มีวิริยะ มีสติ และมีปัญญา ทั้ง7อย่างนี้ ชื่อว่าสัปปุริสธรรม7มีศรัทธานั้นก็คือความเชื่อความเลื่อมใสที่ถูกต้อง คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรมคำสั่งสอน ให้แก่สัตว์โลก และเชื่อในเรื่องเหตุและผล เชื่อเรื่องผลแห่งกรรมทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว จึงเป็นผู้ที่มีจิตผ่องใส ความศรัทธาที่ถูกต้องนั้นนำให้ผู้นั้นนั่นแหละละความชั่ว ทำแต่ความดี ต่อไปคือผู้ที่มีหิริและโอตตัปปะ นั่นก็คือความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป ความละอายหมายความว่าละอายต่อใจ ไม่ทำชั่วด้วยเคารพตนเองเป็นต้น ความเกรงกลัวต่อบาปนั้นหมายถึงไม่ทำบาปด้วยเกรงต่อผลของกรรมนั้น หรือโทษภัยต่างๆ เช่นการเสียชื่อเสียง การถูกลงโทษ กลัวภัยในอบายเป็นต้น ผู้ที่มีหิริโอตตัปปะย่อมอยู่ในศีลในธรรมะ เป็นที่ไว้วางใจได้ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ต่อไปคือพาหุสัจจะ นั่นก็คือพหูสูตเป็นผู้ฟังธรรมะมามากมาย ทรงจำธรรมะที่ได้สดับมาแล้ว สั่งสมธรรมะที่ได้ฟังมาแล้ว แล้วก็มาศึกษา การฟังธรรมะซึ่งรวมทั้งการศึกษาธรรมะนั้น ผู้ที่ได้กระทำโดยสม่ำเสมอ ได้ฟังธรรมะอันถูกต้อง ย่อมช่วยให้ผู้นั้นเกิดปัญญา สามารถนำข้อธรรมะทั้งหลาย ที่ได้ฟังมาดีแล้ว ไปคิดไปใช้ในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและมีเหตุผล การฟังธรรมะเป็นประจำ ยังคอยเตือนตนให้ไม่ตกไปในความชั่ว ได้เพิ่มพูนความรู้ เมื่อจะคิดจะพูดจะทำ หรือจะแนะนำผู้อื่น หรือแก้ปัญหาของตนเอง ก็กระทำโดยอาศัยหลักธรรมเป็นเกณฑ์ ไม่รู้อำนาจของกิเลส รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว จึงประสบความสุขและความสำเร็จ ไม่ทำให้ตนเองนั้นและผู้อื่นเดือดร้อน หากทำผิดพลาด ก็ยอมรับไม่ปิดบัง มีมายา รู้ทางแก้ไข กลับตัวกลับใจได้ถูกต้อง ด้วยมีธรรมะที่ตนฟังมาแล้วด้วยดีคอยกระตุ้นเตือน มีวิริยะ นั่นก็คือความเพียรพยายามในทางที่ชอบที่ควร คือเพียรสี่ประการได้แก่ ข้อ 1 เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว 2. เพียรป้องกันอกุศลใหม่มิให้เกิดขึ้น 3. เพียรทำกุศลใหม่ให้เกิดขึ้น 4. เพียรรักษากระทำกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ความเพียรนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้การละความชั่วกระทำความดี ประสบผลของความสำเร็จ หากไม่มีความเพียรเสียแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะสำเร็จได้เลย มีสตินั่นก็คือความตามระลึกได้ แม้ซึ่งกิจที่กระทำนานแล้ว คือความเป็นผู้ไม่ประมาท สตินั้นเป็นคุณธรรมฝ่ายดี เมื่อสติเกิด การทำชั่วทำบาปทำอกุศล อันนับว่าเป็นการประมาทย่อมไม่มี ผู้ที่มากไปด้วยสติจึงเป็นผู้มากไปด้วยกุศลกรรม คือกรรมดี สติย่อมเกิดพร้อมด้วยหิริโอตตัปปะ มีปัญญานั่นก็คือความรู้เห็นตามความเป็นจริง ความเข้าใจในธรรมะที่ถูกต้อง ปัญญานั้นหมายความถึงความรู้ที่ถูกต้องตามทำนองกรองธรรม ตามหลักธรรมะ ไปจนถึงการรู้อริยสัจสี่ ซึ่งเป็นความรู้ในขั้นที่ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ว่าปัญญาจะเป็นระดับใดก็เป็นประโยชน์ ผู้ที่จะเป็นคนดีนั้นจะต้องประกอบด้วยปัญญา จึงจะสามารถนำพาตนและผู้อื่นให้พ้นทุกข์ในระดับต่างๆได้ ดังนั้นปัญญาจึงมีความสำคัญ เพราะทำให้สามารถแก้ปัญหา หาทางออกได้ถูกต้อง และตัดสินใจได้ว่าอะไรเป็นกุศล ควรกระทำ อะไรเป็นบาป อกุศล ไม่ควรกระทำนั่นเอง สังคมไทยนั้นแสวงหาคนดีมีลักษณะดีๆ เพื่อเป็นผู้นำในระดับต่างๆ ก็ควรมองถึงคุณสมบัติเหล่านี้ ซึ่งเป็นเรื่องของความดีที่แท้จริง เพราะคนดีนั้นมิใช่หาได้ด้วยคุณสมบัติอื่นๆ ดังนั้นจึงอย่ามองกันถึงความรู้ความสามารถทางโลกอย่างเดียว หรือทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศต่างๆ เพียงด้านเดียว ควรต้องมองถึงสัปปุริสธรรมะ 7 ประการที่ได้กล่าวไว้แล้วนี้มาประกอบด้วย ผู้นั้นควรมีธรรมะทั้ง 7 ประการนี้ ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดที่เราจะหาได้ ก็จะได้คนดีที่แท้จริงนะครับ สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ด้วย เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ